มัน ใหญ่ มากพี่น้อง เต็มมากๆเลยครับ เต็มยังข้างล่างดูดิโอ้โห ปาด ใหญ่ที่น้อง โอ้โหหลังที่9ครับพี่น้อง ปาดหัวน้ำครับ สุดยอดของหัวน้ำพี่น้องโอ้โหเต็มอักลาครับเต็มทุกรังเลยพี่น้องตั้งแต่รังที่1ยังถึงรังที่9ครับ สวัสดีสุภาพบุรุษสุภาพสตรีครับ มาอยู่กับบุรุษ ผู้หน้าตาดีแบบกับผมอีกแล้ว <laughs> อยู่กับเจ้าเป็นน้องเช่นเคยพี่น้องพามาหาผึ้งหามิ้มนะครับผม มา หามิ้ม ต่างพื้นที่นะครับต่างพื้นที่แล้วก็เป็นแผนที่ใหม่ที่ไม่เคยหานะครับผมขี้เกียจไปหา แผนที่เดิมๆที่ผมเคยได้เยอะๆถึงแม้หมายนั้นจะได้เยอะ ก็ไม่อยากไปแล้วพี่น้องบางทีไปก็ไปเจอรอยเขาตี ทั้งผมทั้งเขาช่วยกันหา มิ้มมันก็เริ่มกระจายไปทั่วไปนู่นไปนี่มันก็ไม่ค่อยอยู่ที่เดิมแล้วก็ มันไปบางทีไปก็ไม่เจอมันก็ผิดหวังนะเจอมั่งไม่เจอมั่งเจอ หาใหม่ตัดตะกี้มันตัดนะครับก็ลองมาหาแผนที่ใหม่ดูนะครับพี่น้อง ก็สรุปว่าคือมาเจอแล้วหนึ่งรังนะครับผมถ้าลองไปแผนที่ใหม่แบบมันถึงว่า ไปแผนที่ที่ผมไม่เคยไปนะครับมันจะอยู่ใกล้บ้านใกล้บ้านตรงไหนซอกซอยตรงไหน ผมจะลองแวะไปดูเหมือนตรงนี้ที่ผมมาเจอนะครับผมก็ลองแวะดูปรากฏว่ามาเจอจริงพี่น้อง นะฮะถ้าเราไปแผนที่เก่าแน่นอนว่า เราก็จะเจอแบบพื้นที่เก่าๆมันไม่ค่อยตื่นเต้นเท่าไหร่พี่น้องมัน ยังไงไม่รู้ผมอธิบายไม่ถูกมัน พอมันไม่เจอแล้วผิดหวังอ่ะมันเคยเจอเยอะแล้วพอไปแล้วไม่เจอผิดหวังลองไปแทนที่ใหม่ดีกว่าลุ้นดี ลุ้นว่าจะเจอไหมแต่ตอนนี้เจอแล้วหนึ่งรังครับผม รังกำลังสวยเลยหัวน้ำขึ้นมาอย่างดีเลยพี่น้องเดี๋ยวมาดูกันว่า วันที่5แล้วนะครับวันนี้เช็คน้ำหวานวันที่5นะครับผม วันน้ำหวานจะดีขึ้นไหมฝนไม่ตกมา5วันนะครับผม เดี๋ยวผมขออนุญาตเตรียมอุปกรณ์แป๊บหนึ่งครับผม เราสักครู่นะฮะ โอ้รังใหม่ด้วยพี่น้อง สุดยอดเลยครับ โอ้ดูควัน <laughs> สุดยอดเลยเฮ้ยน่าจะปิดตาพี่น้อง มองเห็นนิดๆแค่นี้ โอ้ใช้โทรศัพท์เป็นอันนี้ครับโอ้เห็นปิดตาพี่น้องสวย โอ้โหรังใหม่ปิดตาด้วย อย่างแจ๋วเลยพี่น้อง เดี๋ยวมาดูความสวยงามตรงข้างล่างครับผมขอเวลาสักครู่นะ ว้ายสุดยอด โอ้โหเกินคาดพี่น้อง สวยเกินคาด ฮึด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 ไอ้ เป็นไง <coughs> สุดยอดพี่น้องเต็มยังข้างล่าง รังแรกก็สวยเวอร์เลยครับโอ้ย มันสุดยอดมันสุดยอด ดีจริงพี่น้องงานดีงานดี เปิดหัวมาดีครับ ฉลองถุงใหม่เลยเพิ่งซื้อถุงมา แจ๋วครับผม โอเค ขอแพ็คครับ <laughs> แจ๋วเลยครับผม งามขนาดครับผม โอ้ยดูครับ ลงไหนในความสวยของเขา โอ้ย แจ๋วครับผมไป หาต่อครับ โอเคครับพี่น้องครับตอนนี้เจอรังที่2แล้วนะครับผม รังเบ้อเร่อเลย เดินมาตั้งไกลไกลมากผมมาเจอรังนี้เข้าผมคุ้มเลยนะ ใหญ่มากรังแรกที่ผมได้นี่คือหัวน้ำหวานดีมากพี่น้อง แต่ไม่รู้ว่ารังที่2นี่จะเป็นแบบไหนแต่ว่ารังใหญ่ ดีจริงพี่น้อง นึกว่าจะไม่มีจะไม่เจอซะแล้วครับ เดินที่ผ่านมาเนี่ยไม้หน้ามีไม่มีมาเจอตรงนี้อยู่โล่งๆนะครับผม นี่ครับเบ้อเร่อเลยพี่น้อง โอ้โหใหญ่บลักกักเลยครับ โอ้ยไม่ได้เจอแบบนี้นานแล้วครับเพิ่งเจอไปเมื่อวานแต่ยังตีไม่ได้ครับเพราะว่าน้ำหวานยังไม่เต็มเดี๋ยวมาดูรังนี้ครับว่าน้ำหวานจะเป็นแบบไหนครับเดี๋ยวรอสักครู่ขอเวลาแป๊บหนึ่งครับ โอเคครับผม ไปตอนนี้ควันพร้อมแล้วนะครับ ส่งไปครับ ค่อยๆส่งไป เดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่น้อง โอ้ยมันดูใกล้รังเบ้อเร่อเลยพี่น้องเอ้ย เอา จะมากดโทรศัพท์ให้มันไม่ค่อยโฟกัสน้อง โอ้ย หัวน้ำยังไม่เจอนะครับเป็นแบบไหนครับ หัวน้ำยังไม่เห็น แต่ที่เรารู้ขึ้นรังใหญ่มากโอ้ยเบ้อเร่อเลยพี่น้อง หุย หัวน้ำเหมือนจะดีด้วยพี่น้อง โอ้ยเดี๋ยวขอเปิดทางแป๊บนึงพี่น้อง จะดูใกล้ๆครับ โอ้งานเข้าชิบหายแล้วพี่น้อง อยู่กิ่งภูครับ ย้อนแสงนะนี่กิ่งเนี่ย มันผุพี่น้อง แล้วก็มีกิ่งนี้มากั้นโอ้ย แต่โอ้หัวน้ำปิดตาเดี๋ยวผมขออนุญาต พี่น้องเดี๋ยวให้ดูตรงนี้จะเจอไหม โอ้ย ลำบากเหลือเกินพี่น้อง ไม่เห็นประมาณนี้นะโอเคเดี๋ยวขอเวลาสักครู่ขอแต่งกิ่งแล้วก็ตัดลงมาครับต้องแต่งดีๆดูว่าแข็งแรงขนาดไหนกิ่งแข็งแรงขนาดไหนครับขอเวลาสักครู่ครับผมเดี๋ยวมาเจอกันข้างนอกครับ มัน ใหญ่ มากพี่น้อง เต็มมากๆเลยครับ เต็มยังข้างล่างดูดิ <laughs> ไม่ได้แบบนี้นานแล้วพี่น้อง สุดยอดโคตรสวยอ่ะ รังใหญ่มาก โอ้ยโอเคครับผม แพ็คครับผม สุดยอดเลย แม่ โอ้แน่นอนจริงๆพี่น้อง โดนต่อยไป2ตัวคางที่หนึ่งมือซ้ายที่ผมถือเนี่ยอยู่ที่หนึ่งครับ โอ้โห สองตัวคุ้มอยู่โดนต่อยไม่เป็นไรเป็นเรื่องปกติครับเจ็บแต่คุ้มครับผม ใหญ่มากดูดิ โคตรใหญ่ โอเคครับไปแพ็คครับผม เอาละครับทุกท่านครับผมเจอรังที่3ครับผม อยู่ห่างจากรังที่2ประมาณ10 เมตรพี่น้อง ใหญ่มากใหญ่เหมือนกันนะครับผมแต่ดูทรงเหมือนรังเพิ่งทำหรือเปล่าไม่รู้ครับ เดี๋ยวขอเตรียมอุปกรณ์แป๊บนึงผมจุดคบควันแล้วเดี๋ยว ไกล โยนไปนี่โอเคครับผมเดี๋ยวให้ดูรังครับรังใหญ่มากพี่น้อง นี่กระบอกควันเตรียมไว้แล้ว ดูทรง เข้าทางนี้ โอ้รังใหม่ด้วยพี่น้อง รังใหม่รังใหม่ โอ้ย โอ้ยพี่น้อง สวยมาก โอ้ยยังแจ๋วเลยครับโอ้ยหัวหน้าปิดตาอีกแล้วพี่น้อง ว้าว เดี๋ยวขอเปิดทางไปดูใกล้ๆครับ อ่ะโอเคครับพี่น้องโอ้โหดูหัวน้ำหวานครับ ปาด สวยงามขนาดพี่น้องเฮ้ยรังแบบนี้แขวนได้อยู่นะฮะ แขวนได้แขวนได้โอ้ตะกี้โดนต่อยอีกแล้วพี่น้องไอ้รังที่สองครับบินมาต่อยผมครับ ตรงขมับ โอ้โหยังเจ็บ <laughs> โดนต่อยสองตัวไม่พอเดินมาไกลแล้วนะเดินโดนบินมาต่อยอีก โอเคครับผมเดี๋ยวตัดแล้วมาดูข้างนอกครับ จะสนามขนาดไหนพี่น้องสักครู่ครับผม อุ้ย มาดูความอลังการครับ5 4 3 2 1เฮ้ยโอ้โห พี่น้อง เต็มอักรักเลยเดี๋ยวให้ดูอย่างเงี้ยดูเห็นไหม หัวรังสองชั้นพี่น้อง <laughs> ทำรังแปลกๆอีกแล้ว รังสองชั้นครับผม โอ้โหเดี๋ยวแป๊บนึงนะไม่รู้ว่ากล้องชัดไหม อ่ะโอเคครับผมเช็ดกล้องแล้วไม่รู้ว่าชัดหรือไม่ชัดนะครับผม เอาเป็นว่าตอนนี้โอ้โหหัวน้ำใหญ่มากพี่น้องเอ้ย โอ้โหอย่างแจ๋วเลยครับ สนามครับผม ไปแพ็คครับผม หัวน้ำเต็มข้างล่างเลยครับ มานี่แล้ว3ลังแล้วพี่น้อง ขวดหนึ่งแล้วผมว่าเนี่ย3ลังเนี่ย <laughs> เดินทางมาถึงรังที่4แล้วครับผม รังใหญ่มากอยู่กับต้นข่อยนะครับผมเดินหามาสักพักใหญ่ ในสุดก็เจอแล้วประเด็นคืออยู่ต่ำด้วยพี่น้องรังเบลเลอร์รังเบลเลอร์เลยอยู่ต่ำๆด้วย เดี๋ยวนี่เลยโอ้มาแล้ว อึ๊บเดี๋ยว ไกลก่อน ไปครับผมรังใหญ่ๆครับ รังใหญ่พอสมควรพี่น้อง นี่โอ้ยมดแดงกัดขา นี่ครับ โอ้ยน้อง นี่ครับผม ลุ้นหัวน้ำหวาน เกาะไว้นี่เลย น้ำหวานจะเป็นยังไงเฮ้ยปิดตาอยู่ โอ้ปิดตาอีกแล้วพี่น้อง สวยงามอีกแล้วครับผมโอ้โหมันแดงเพียบเลย โอ้โหรังนี้แขวนไม่ได้ครับ โอ้เสียดายต้องเอาไปด้วยครับพี่น้อง แขวนไปก็ มดแดงมันก็กินตัวอ่อนอยู่ดีครับเอาเดี๋ยวผมขอเปิดทำแป๊บนึงครับ ขออภัยครับผม ไม่ได้ให้ดูตอนตัดนะครับอุ้ยรังขาด นี่ครับผม น้ำหวานเต็มเต็มเลยนะ เห็นเล็กๆนี้เต็มครับผม ว่ามดแดงเยอะพี่น้องโอ้โหเพียบเลยมดแดง ลุมกัดผมจะโอ้โห เต็มตัวเลยเนี่ยเพิ่งปัดออกยังไม่หมดเลย โอ้โหน้ำหวานเต็มอักลากเลยพี่น้อง เต็มถึงข้างล่างสวยงามอีกแล้ววันนี้โคตรหวานเลยพี่น้อง วันที่5แจ่มแล้วครับผม น้ำหวานเต็มแล้วนะฮะ แต่ก็ไม่รู้ว่าที่อื่นจะเป็นแบบไหนนะครับผมแต่วันที่นี่หมายนี้น้ำหวานเต็มเอียดเลยครับผม อ่ะแพ็กเราไปหาที่อื่นครับไปต่อครับผม โอเคครับผมหลังที่5ครับผมมาแล้วครับ <laughs> อยู่ในกอไผ่ครับพี่น้องกอไผ่นี้นะครับมันมีมาบริเวณนี้มีกอไผ่ประมาณ 2-3 กอนะพี่น้อง ผมก็ หามาประมาณ 2-3 ปีแล้ว ไม่เคยได้สักทีพี่น้องจริงๆอันนี้จริง ไม่เคยเจอเลยเนี่ยล่าสุดไอ้กอนั้นร้างไปแล้วแต่มีรอยตัดแปลว่าถ้าเกิดไม่ร้างก็คือโดน เขาจัดการไปแล้วแต่มาอยู่ตรงนี้พี่น้องสายย้ายมาอยู่นี่ แต่รังนู้นใหญ่กว่านะ ที่ร้างไปอ่ะ ใหญ่กว่าแต่ตรงนี้ไม่ใหญ่เท่าไหร่พี่น้องแต่ไม่เป็นไรถือว่าเจอแล้ว พยายามมาหลายปีในสุดเราก็ได้สักทีครับผม เดี๋ยวพาไปดูรังครับผมลุ้นหัวน้ำหวานกันครับ มาแล้วครับนี่ฮะ เอ้ยไปตายอีกแล้วพี่น้อง โอ้ยวันที่5ครับ วันที่5วันที่5วันดี โอ้ยมาปิดตายอีกแล้วพี่น้อง โอ้โหอยู่ไม่สูงมากโอ้ยใบไม้ไหม ไม้บังโอเคครับผม รังสวยเลยโอ้โหรังนางฟ้าเลยพี่น้องเลย จะแขวนยังไงวะเนี่ยจะขึ้นยากนะเนี่ย เอ้ยพี่น้องโอเค เดี๋ยวขอเวลาสักครู่ครับใบไม้บังภาพอาจจะไม่ค่อยชัด นะฮะเดี๋ยวขอเวลาสักครู่ครับ แม่พี่น้องเอ้ยนางฟ้าชัดๆเต็มดีเหลือเกินพี่น้อง รังก็สวยครับ จะแขวนก็ไม่รู้จะแขวนยังไงมันไม่มีเถาวัลย์อะไรให้เลยพี่น้องผมไม่ได้ดึงเชือกจากต้นข่อยมานะครับ โอเคพี่น้องเดี๋ยวถ้าเกิดไปดูก่อนถ้าเกิดมีที่ ผูกก็จะผูกให้นะโอเคแต่น้ำหวานนี่สวยมากพี่น้อง โอ้เต็มรังเลยครับเต็มเอียดเลยไปครับผมหาต่อครับ โอ้น้อง เดินทางมาโคตรไกลเลย เดินยังเหนื่อยเลยพี่น้องเดินด้วยเท้าครับ ตามริมคลองมา เจอแล้วรังที่6ครับอยู่บนกอไผ่พี่น้องแต่ว่าพูดดังไม่ได้ครับเพราะว่า ถัดไปอีกนิดนึงเป็นบ้านคนหมู่บ้านอะไรก็ไม่รู้ผมมามั่วเลยพี่น้อง อันนี้เป็นกอไผ่ริมคลองครับเป็นของใครก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> เห็นริมคลองผมก็เดินมารังใหญ่อยู่พี่น้องมี พี่น้องพอดีมันตัดนะครับมี3กอ 1 2แล้วก็3เนี่ยครับ หาแบบไม่ได้หาละเอียดดีนะครับหาแค่ฝั่งเดียวฝั่งนี้ เจอแค่รังเดียวฝั่งนี้ครับ กอนี้ แต่รังใหญ่มากพี่น้องเบลเลอร์เลยหัวน้ำโอ้โห ใหญ่อยู่พี่น้องเดี๋ยวไปดูหัวน้ำกันว่าขนาดไหน ดูจากทรงแล้วตีไม่ยากครับขึ้นไม่ยากด้วย แต่จะตัดนานนิดนึง แต่ไหวอยู่ครับเดี๋ยวให้เอาให้ดูรังครับ อ่ะโอเคครับ นี่ฮะรังเขา ครับผมปีนไม่น่าจะยากเท่าไหร่พี่น้อง แต่ว่าเอาขึ้นไปเรื่อยน่าจะลำบากครับ โอ้เหนื่อย เดี๋ยวขอเวลาแป๊บนึงนะพี่น้องเรามาลุ้นกันว่าน้ำหวานจะดีขนาดไหนครับ น่าจะเต็มอยู่นะพี่น้อง รังเบลเลอร์เลยครับผม รังโคตรใหญ่เลยโอเคขอเวลาสักครู่ครับผม โอ้ นึกว่าจะง่ายพี่น้อง โคตรยากเลย มีแต่กิ่งผุตอนขึ้นไปครับ แต่ก็คุ้มฮะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดนี่ครับผม โอ้โหน้ำหวาน แน่นตักเลยพี่น้องเห็นไหม โอ้โหเป็นไงพี่น้อง แน่นมากสวยมาก รังขาดรังอยู่นู่น รัง เดี๋ยวให้ดูครับรังสวยรังอ่อนครับแต่ว่าแขวนไม่ได้หรอกพี่น้องขึ้นลำบากครับ วันนี้ส่วนมากเอารังกลับบ้านครับ เอาไปแจกคนแถวบ้านเอา โอ้โหสวยงามจริงพี่น้อง โอ้โหดูครับพยายามให้ดูหัวน้ำครับโอ้โห อากลากเลยพี่น้องเลยโอเคครับผม ไปต่อครับ แทนรังที่7พี่น้อง รังที่7รังที่7มาแล้วครับผม อยู่ตรงชายคลองครับนี่อยู่ตรงนี้ อยู่ติดดินเลยพี่น้องรังเบลเลอร์เลยคิดว่านะ <laughs> เห็นตัวบินออกมาครับ แล้วก็มองเข้าไป เดี๋ยวเราไปดูนะว่าน้ำหวานจะดีไหมผมว่าดีแล้วแหละแถวนี้โอ้น้ำหวานดีมากเลยพี่น้องเต็มทุกรังเลยครับผม วันนี้โคตรประทับใจเลย <laughs> โคตรดีใจพี่น้องสุดยอดเลยแต่ละรัง ดีอย่างนี้เลย หลังจากที่เราผิดหวังมาประมาณ2 อาทิตย์ครับผม2 อาทิตย์ถาม2 อาทิตย์กว่าๆนะครับ นี่ก็ กลับมาหมานเหมือนเดิมอีกแล้วเดี๋ยวเราไปดูรังนะครับผมโอ้ยรังเบลอเลยพี่น้อง ไม่ถึงครับ โอเคเขาสะดุ้งแล้วนะครับ โอ้โหดังโคตรใหญ่เลยพี่น้องไซโลอีกแล้วครับ โอ้ยไซโลพี่น้องไซโล ปาด รังใหญ่มาก โอ้ยหยุดติดดินเลยพี่น้อง อ้าว เดี๋ยวบอกลุงพัน นี่ครับ ไซโลพี่น้อง โคตรดีอ่ะ <laughs> เดี๋ยวขอเปิดทางแป๊บนึงพี่น้องตอนนี้เขาสะดุ้งแล้วนะครับลงควันไปแล้วฉะนั้นปลอดภัยนะครับ แต่อย่าประมาทนะพี่น้องว่าปลอดภัยนี่คือเราเปิดทางแบบได้เต็มที่นะครับ เดี๋ยวขอแป๊บนึงขอเปิดทางแป๊บนึง โอ้โหพี่น้องเลย หัวนี้ผมว่าถึงโลนะ น้ำหวานแค่ตรงนี้แค่ไม่มีนิดเดียวแค่นั้นเองตรงนั้นเต็มหมดเลยครับ ฝนไม่ตกมา5 วันใส่น้ำหวานเต็มเลยพี่น้อง โอ้โห ปาด ใหญ่ที่พี่น้อง โคตรใหญ่เลย โอ้โห ไซโลครับผม ไปพี่น้องยิ่งหายิ่งเจอถึงเวลากลับบ้านเลยได้นี่ <laughs> โอ้รังที่7ครับผมมาเดี๋ยวขอตัดแป๊บนึงเลยไปดูข้างนอกครับ อ่ะโอเคครับผม มาแล้ว เวลาลมพัดปุ๊บผมมันจะเข้าตาครับนี่ โอ้โหแม่เจ้า สวยงามเหลือเกินอ่ะโอ้ใหญ่ด้วยพี่น้องเป็นศอกเลย น้ำเต็มศอกเลยโอ้โหน้ำเต็มศอกน้ำยาเป็นศอกเลยครับ โอ้ยนี่น้ำหวานเต็มเอียดเลยพี่น้องเอ้ย งามจริงๆ โอเคครับผมแพ็คครับผม รังที่8มาแล้วครับพี่น้อง <coughs> รังที่8มาแล้วพี่น้อง นี่อยู่นี่ โอ้สุดยอดเลย หมานสุดยอดเลยพี่น้องวันนี้ อันนี้อยู่กับต้น นี้ครับอะไรนะต้นมันที่เขาวางไว้ครับ โอเคเดี๋ยวผมก็เข้าไปดูใกล้ๆให้ครับ นี่ครับผมรังที่8โอ้ยหัวน้ำเป็นไง เฮ้ยหัวน้ำเป็นยังไงหัวน้ำ เฮ้ยเป็นรูงั้นน่ะ เป็นรูเฮ้ยมีน้ำเต็มพี่น้องเต็ม โอ้ย เดี๋ยวอีกแล้วพี่น้อง โอ้โห สุดยอด โอ้โห อยู่กับต้นมันครับกิ่งมัน ที่เขาปลูกแล้วเขา อันนี้ฮะ โอ้โหโอเค เดี๋ยวมาเจอข้างนอกครับผม เอาออกมาข้างนอกครับสักครู่นะฮะ ว้าว เต็มเอียดเต็ <laughs> มเอียดเต็มอักลักเต็มยังไงพี่น้องเต็มทั้งหัวเลย โอ้โห ร้อนก็ร้อนหิวก็หิวครับ ป๊าดใหญ่มากเลยพี่น้อง โอ้ย2 ชั่วโมงครับประมาณโดยรวมครับเวลาโดยรวมที่ผมหาครับ โอ้โหน้ำหวานหกน้ำหวานย้อยครับโอเคเดี๋ยวผมแพ็คครับผม ไปต่อครับอันนี้กำลังเดินกลับบ้านพี่น้องเจอพอดีครับเดินกลับบ้านเดินกลับรถครับผม ทางกลับรถครับเดินมาเรียบคลองมาเรื่อยๆก็เดินพยายามมองหาครับมองข้างในไม่เจอครับผม พอมาอีกทีก็เจอครับสังเกตดูแล้วก็เขย่าดูครับ เจอเฉยเลยพี่น้อง แอบอยู่อย่างดีเลยครับโอ้โห สวยงามพี่น้องเอ้ย ยังจำเลยครับ โอ้โห ไปครับผม โอ้โหหลังที่9ครับพี่น้อง ป๊าดหัวน้ำครับ สุดยอดของหัวน้ำพี่น้องโอ้โหเต็มอักลาครับเต็มทุกรังเลยพี่น้องตั้งแต่รังที่1ยังถึงรังที่9ครับ เต็มทุกรัง โอ้โหหัวน้ำไม่ต่ำกว่า2ผมการันตีที่3ขวดครับ ได้แน่นอน3ขวดเป็นอย่างต่ำครับ โอ้โหบางรังนี่คือเกือบขวดหนึ่งแล้วนะพี่น้อง ใหญ่มาก โอ้โหดูครับ เต็มมากๆเลยโอเคเดี๋ยวตัดออกมาครับผม มาแล้วครับ โอ้ยคัน มาแล้วครับผมนี่รังที่9ครับรังสุดท้าย กลับแล้วว่าครับพี่น้องหิวข้าวแล้วครับผม ผลหวานก็หยดครับโอ้โหดูครับ โอ้โหสวยงามเหลือเกินพี่น้องเอ้ย โอเคครับผมวันนี้ก็ขอจบ การหาผึ้งหามิ้มนะครับเต็มระบบ ภายในเวลา2 ชั่วโมงนะครับได้9รังพี่น้องสุดจริงๆ สุดมากๆเลยผม2 ชั่วโมง9รังรังใหญ่ๆเท่านั้นเลย โอเคครับ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจกับช่องผจญภัยบ้านนอกของผมด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้กับพ่อลูกอ่อนคนนี้ด้วยนะฮะ โอเคครับผมอย่าลืมสั่นกระดิ่งนะครับผมวันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ ลาไปก่อนครับไปกลับบ้านดีกว่าหิวข้าวแล้วครับ